สวมบทตอนร้องเนี่ยก็ต้องรู้สึกว่าฉันคือพระเอกของเรื่องมารกามเทพเนี่ย
สวมเหมือนกับว่าเราเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกเหมือนเขา
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเนี่ยทำอะไรกับคนอื่นแล้วมันความผิดอะ
ความผิด
แล้วยากไหม
รู้สึกผิด
สื่อยากไหม
มันยากไหมตรงที่ว่าอย่างหนึ่งคือเราอาจจะได้มีโอกาสร้องเพลงของละครมาหลายเพลงแล้วนี่เพลงที่4แล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าค่อนข้างชินกับการที่จะสวม ความรู้สึกเราเข้าไป
นะครับน่าสนใจมากๆอยากจะฟังแล้วพี่รุจพร้อมไหมครับตอนนี้มีไมค์ยัง ขอไมค์หน่อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเชิญพบกับ
สวัสดีครับ
โอเคพร้อมครับ
มาละ
โอเคพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับกับช่วงนี้เลยสดหน้าดู
4 3 2
ปล่อยให้เวลาผ่านไป โดยไม่เคยรู้ว่าใจฉันต้องการ อะไร ปล่อยให้เวลาผ่านไป จนเกือบจะเสียใจไปตลอดชีวิต สิ่งเดียวที่ทำให้ใจได้คิด คนเดียวที่ทำให้ใจ ได้รู้สึกผิดในทุกๆอย่าง บนหนทางที่มันผ่านมา อยากบอกว่าคนนั้น คือเธอ คนที่ทำให้ฉันค้นเจอ สิ่งที่หัวใจต้องการ ก่อนวันที่ทุกอย่างจะสาย และหากว่าคนนั้น คือเธอ ที่ฉันต้องการให้ยืนข้างกาย เธอจะเชื่อไหมคนดี วันนี้คือเรื่องจริงในหัวใจ ก็อยากจะเดินกลับไป เพื่อจะแก้ไขอะไรที่เคยทำกับเธอ กับสิ่งที่เธอปวดใจ ฉันอยากจะลบให้มันไปจากชีวิต สิ่งเดียวที่ทำให้ใจได้คิด คนเดียวที่ทำ ให้ใจ ได้รู้สึกผิดในทุกๆอย่างบนหนทางที่มันผ่านมา อยากบอกว่าคนนั้น คือเธอ คนที่ทำให้ฉันค้นเจอ สิ่งที่หัวใจต้องการก่อนวันที่ทุกอย่างจะสายและหากว่าคนนั้น คือเธอ ที่ฉันต้องการให้ยืนข้างกาย เธอจะเชื่อไหมคนดี วันนี้คือเรื่องจริงในหัวใจ อยากบอกว่าคนนั้น คือเธอ คนที่ทำให้ฉันค้นเจอ สิ่งที่หัวใจต้องการก่อนวันที่ทุกอย่างจะสาย และหากว่าคนนั้น คือเธอ ที่ฉันต้องการให้ยืนข้างกาย เธอจะเชื่อไหมคนดี วันนี้คือเรื่องจริงในหัวใจ
งั้นเราจะอินกับค็อกเทลต่อไป ยังคุกเข่าอยู่
คือด้วยความที่ว่าวันก่อนผมพอดีแบบ เรา ถอดเสื้อผ้าไปเดินตากฝน
ทำไมทำไม ไม่กำลังอินอยู่
ใช่
เลย
จริงๆคือแบบป่วย
อ๋อ
เขาป่วยอยู่เขาก็เลยแบบขอนั่งรายการเราก็ไม่มีแล้วเราก็เลยนั่งกันอย่างนี้
จริงๆจริงๆจะนั่งแบบท่าให้มันดีๆกว่านี้แต่ว่าบังเอิญว่า
อะไร
ข้อเข่าไม่ค่อย